หกสัญญาณเตือนที่กำลังบ่งบอกว่าภูมิคุ้มกันกำลังอ่อนแอ ภูมิคุ้มกันยังมีบทบาทหนึ่งครับที่สำคัญมากๆนะครับนั่นก็คือการควบคุมการอักเสบในร่างกายของเรา ถ้าเกิดมันมีสัญญาณเตือน หก สัญญาณแบบนี้กำลังบ่งบอกว่าภูมิคุ้มกันเรากำลังมีปัญหาครับ อันที่หนึ่งครับป่วยบ่อยเจ็บป่วยบ่อยครับ อันที่สองครับแผลหายช้า สองสัญญาณเตือนอันนี้กำลังบอกว่าภูมิคุ้มกันเรากำลังต่ำลงครับ อันที่สามอ่อนเพลียเรื้อรังครับเพราะภายในร่างกายกำลังใช้พลังงานเกือบทั้งหมดไปต่อสู้กับการอักเสบต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆนั่นเองครับ อันที่สี่มีปัญหาระบบทางเดินอาหาร อาหารไม่ย่อยท้องผูกท้องเสียลำไส้แปรปรวนแบบนี้มันกำลังบ่งบอกว่าสมดุลจุลินทรีย์ตัวดีในลำไส้ของเราเนี่ยกำลังลดน้อยลง ซึ่งมันมีผลต่อภูมิคุ้มกันต่ำลงเช่นกันครับ อันที่ห้าติดเชื้อบ่อยและรุนแรงกว่าเดิม ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายของเราฆ่าไม่ได้ไม่ดีพอหรือหลงเหลืออยู่ นั่นหมายความว่าภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยกำลังอ่อนแอลงหรือมีปัญหานั่นเองครับ อันที่หกครับมีภาวะเครียดเรื้อรัง วิตกกังวลเรื้อรัง มันกำลังกดให้ร่างกายของเราเนี่ยมีฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงขึ้น พอมีฮอร์โมนตัวนี้สูงขึ้นกระบวนการอักเสบก็จะเพิ่มสูงขึ้น ภูมิคุ้มกันจะลดต่ำลงอย่างแน่นอนครับ ถ้ามีสัญญาณเตือน หก อาการแบบนี้นะครับ อย่าชะล่าใจเด็ดขาดครับ รีบพักผ่อนให้เพียงพอหมั่นออกกำลังกาย ทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ และหมั่นตรวจเลือดประจำปีด้วยนะครับ
CCT by Hashi ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ห้า คุณสมบัติสำคัญจากสารสกัดธรรมชาติที่มีงานวิจัยระดับโลก คุณสมบัติแรก CCT เสริมภูมิคุ้มกันให้กองทัพเม็ดเลือดขาวทำงานได้ดีขึ้น ด้วยเห็ดทางการแพทย์ สี่ ชนิด เห็ดไมตาเกะ เห็ดหลินจือ เห็ดชิตาเกะ และเห็ดนางรม ที่จะช่วย boost ภูมิคุ้มกันทั้งระบบ เป็นเห็ดที่มีโครงสร้างเฉพาะ ใช้ในทางการแพทย์เท่านั้น นำเข้าจากประเทศอเมริกาและนอร์เวย์ และเบต้ากลูแคนจากอเมริกาช่วยลดอาการภูมิแพ้ ที่สำคัญทำหน้าที่ดูแลบ้านของเซลล์ภูมิคุ้มกันนั่นคือลำไส้นั่นเอง เบต้ากลูแคนจะเข้าไปปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ เสริมเกราะป้องกันให้ลำไส้แข็งแรง เมื่อสุขภาพลำไส้ดี ระบบภูมิคุ้มกันก็ทำงานดีขึ้นด้วย คุณสมบัติที่สอง CCT ต้านการอักเสบด้วย อี พี เอ และ ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากน้ำมันปลาทูน่าเข้มข้นสูง เราเลือกสเปคที่ดีที่สุด มีงานวิจัยในมนุษย์จริงมากกว่า ยี่สิบ ฉบับ ยังได้รับการจดสิทธิบัตรสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ สามารถกระตุ้นการสังเคราะห์กลูตาไทโอนได้สูงถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ และเห็ดหลินจือที่เราเลือกใช้ มีสารสำคัญอย่างลิกแนน ต้านการอักเสบ และปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ภูมิตกแล้วคันตา ตาแดง น้ำมูกไหลดีขึ้นแน่นอน คุณสมบัติที่สาม CCT ต้านอนุมูลอิสระ ต้านแบคทีเรีย ไวรัส ป้องกันเซลล์เสื่อม ด้วยสารสกัดจากหอมหัวใหญ่ และสารสกัดจากส้ม เราเลือกใช้เทคโนโลยีเซลล์เมทริกที่ได้รับรางวัลโนเบล เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ร่างกายดูดซึมได้ดีกว่าแบบทั่วไป และสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ และยังเป็นพรีไบโอติก ปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ เพิ่มประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันทั้งระบบ คุณสมบัติที่สี่ CCT เสริมแร่ธาตุที่สำคัญต่อระบบภูมิคุ้มกัน รู้ไหมคนไทยจำนวนไม่น้อย มีภาวะขาดซิงค์หรือแร่ธาตุสังกะสี ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันทำงานผิดเพี้ยน ติดเชื้อง่าย ภูมิแพ้กำเริบบ่อย CCT by Hashi มี zinc amino acid chelate เป็นรูปแบบที่ดูดซึมได้ดีกว่ารูปแบบทั่วไป นำเข้าจากอเมริกา และคุณสมบัติสุดท้าย CCT ช่วยจัดการความเครียด การที่เราทำงานหนัก คิดมาก วิตกกังวลจนนอนไม่พอ ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา เพื่อช่วยจัดการกับความเครียดนั้น แต่หากสูงมากเกินไป ก็มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน คือมันจะไปกดการทำงาน ให้ป้องกันเชื้อโรคได้ไม่ดีเท่าที่เคย ภูมิแพ้ก็มาง่าย ป่วยง่ายกว่าแต่ก่อน จัดการด้วยคาโมไมล์ ลดเครียด สมองผ่อนคลายขึ้น และยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านเชื้อแบคทีเรีย ไวรัส ผิวอักเสบ แพ้ง่าย ผดผื่นดีขึ้นแน่นอน ทั้งหมดนี้เรารวมไว้ใน CCT by Hashi ปรับสมดุลภูมิคุ้มกัน ฟื้นฟูร่างกาย เพียงแค่วันละ สอง เม็ดด่วนด่วนส่งฟรี ส่งตรงจากบริษัททุกออเดอร์ โปรดระวังของลอกเลียนแบบ